ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดห้ากับหก ฟันหก เจาะห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม เม็ดเดียว หกหนึ่ง ชุดสามตัว ศูนย์หกหนึ่ง สามห้าสอง และ เจ็ดหกห้า แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดสองกับเจ็ด ฟันสอง เจาะสองสาม สองห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เม็ดเดียว สองแปด ชุดสามตัว ห้าสองแปด หกสองสาม และ สี่สองเก้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดหนึ่งกับเก้า ฟันเก้า เจาะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เก้าสอง เก้าสาม เม็ดเดียว เก้าห้า ชุดสามตัว สี่เก้าห้า แปดหนึ่งสาม และ สามเก้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ